ได้เวลาหยุดพักนะครับ เลิกงานแล้ว ทีมงานช.โชคดีชนกิจบวกน.พันนิพา ยอดอัศวินจอดอยู่ตรงนี้ครับข้างบน ไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน นี่คือบรรยากาศข้างล่างครับในบ่อ สองคันครับจอดอยู่ ล็อกกี้ทั้งคู่ นู่นแหละครับลั่นอยู่ในบ่อนู่นแหละครับ หนุ่มเต๋อแล้วก็พ่อยอด ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นการเปิดหน้าดินครับ โยนหน้าดินออก เพราะว่าเราเอาแต่ดินเหนียว ฝั่งของพี่ต้นเนี่ยใช้เวลาช่วงนี้ เปิดหน้าดินครับ นี่แหละพื้นที่ เปิดไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ ขุดบ่อน้ำดีนะครับ เอาดินไปถม คันบ่อน้ำดีที่มันแตกนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่นี่นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 400 เมตร เสี่ยยูงเนี่ยไป น่าจะไป เป่ากองเติมน้ำมัน ส่วนเสี่ยอันเนี่ยวันนี้ ไป วิ่งงานอยู่ข้างนอกนะครับ รับจ็อบข้างนอก ทีมงานวันนี้ก็ วิ่งกัน 3 คัน หลักๆสำหรับวันนี้ เพราะว่ายอดอัศวินนี่ก็ทำการตรวจเช็คร่างกาย นะครับ นานพอสมควร ภารกิจพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ต้องรอ ทางด้านเสี่ยหนุ่มนะครับ สั่งการอีกทีหนึ่ง เอากระบะก่อน สั้นๆ ละครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ เลิกงานเฉยๆ ไปเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ